สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วครับในคลิปนี้บ่าวต้อมครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมากินนี่ครับ ก้อยข้าวปุ้นครับผม เพราะว่าที่เอิ้นก้อยนี่ก็เพราะว่า มันจะใส่ข้าวคั่วนำเด้ครับ จะใส่ข้าวคั่วครับ ผมใส่หมูยอไปนำครับ แล้วก็มีมะเขือเทศครับ มีถั่วซอยนะครับ ปรุงแบบคือกันกับก้อยแหละครับ มีข้าวคั่ว ใส่ น้ำปลาแดกนัวๆนะครับหน่อยหนึ่งให้มันหอมๆนะครับ มีพริกป่นครับผมบักนาวบีบใส่หอมๆครับ แซ่บเด้ครับ บ่เชื่อลองเฮ็ดแบบของผมเด้อถ้าผู้ใดบ่เชื่อ ครับ ก่อนสิไปรับชมคลิปก็ ฝาก พี่ฝากน้อง ทุกคน ช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง YouTube ของบ่าวต้อมนำได้เด้อครับ ไปกินกันเลยครับบ่ต้องเว้าหลายครับผม มาเด้อ มากินกับบ่าวต้อมเด้อครับ นี่ครับ เอา กับผักก่อน ใส่ผักคำใหญ่ๆเลยครับเนี่ย นะครับ ติดติดติด คำแรกครับพี่น้อง แซ่บเลยครับ หมูยอ มันสิเพิ่มรสชาติแบบว่า เพิ่มความหอมมันจะมีพริกไทยของหมูยอครับ หอมเข้ากันดีขนาดครับพี่น้อง มันก็ผักเลยครับ ผักก็มีผักกาดขาว หอม ผักชีครับ หมูยอมันสิหั่นเป็นชิ้นแบบ ใหญ่ๆแน่ครับ นี่ คำใหญ่ๆครับ โอ้ตกตกตกหล่น มีถั่วนะครับ แซ่บคักขนาดพี่น้อง เมนูง่ายๆครับ แต่มีความแซ่บซ่อนอยู่ นี่ครับ จัดไปครับ มาเด้อ ผู้ใดอยากนำบ่าวต้อม มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ ดูแลสุขภาพหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย โควิดหลายครับ แซ่บขนาด แซ่บครับ ลองเฮ็ดเบิ่ง คันบ่เชื่อผม เมนูนี้ ผมว่าแซ่บครับ ใส่หมูยอไปนำครับ ของผม หมูยออุบลนะครับ เพิ่นเฮ็ดเองครับ ของแท้หอมขนาดครับ ง่าย ตามด้วยผักเลยครับ ผักกะกรอบ แซ่บเข้ากันเลยครับ หมูยอก็หอมครับ หอมข้าวคั่ว หอมพริกป่นครับนี่ ยัดเข้าประตูเลยครับ แบ่งครึ่งก่อนครับ ผักมันสิใหญ่ ติดปากพี่น้องเลย <coughs> พริกขึ้นดังครับ <coughs> หอมๆ นะครับ ข้าวคั่วพริกป่นบักนาวครับ แล้วก็เครื่องเคียงของมัน คล้ายๆ แบบเฮ็ดแบบลาบนะครับ นี่ เส้นข้าวปุ้นเหนียวๆ ครับ คันผู้ใดบ่มักให้เส้นมันเหนียวก็เอาซาวน้ำก่อนก็ได้นะครับ ให้มันสะเด็ดน้ำนิดนึง หรือว่าใส่น้ำปลาแดกให้มันนัวๆ กว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมอยากให้เฮ็ดให้มันแห้งๆ นะครับ มันสิคล้ายๆ ลาบนะครับ ลาบแห้ง นี่ครับ ต้นหอม เมนูง่ายๆ ครับ เมนูเร่งด่วน จับพริกผงพริกป่นในครัวยัดใส่เลยครับพี่น้องเอ้ย สำหรับท่านไหนที่เข้ามาเบิ่งคลิปใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้อมได้เด้อครับเพื่อจะได้มีคนเบิ่งหลายๆคือช่องอื่นเพิ่นแหน่ครับ ช่วงนี้คนเบิ่งก็ยังน้อยอยู่นะครับ ก็ฝากช่วยแชร์ครับ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวต้อมนำเด้อในการทำคลิปนะครับ สิได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ มันสิได้แบบว่า มีคนมาเบิ่งแต่เฮาจั่งซี้ก็ดีใจเด้อครับ ถึงจะบ่หลายแต่ก็ดีใจคือเก่าล่ะครับ ที่มีคนเข้ามาเบิ่งคลิปของผมนะครับ อยากเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับ ได้มากินนำกันนี่แหละครับ ครับ แซ่บครับ ผักสลัดรองจานนี่ก็กินได้เลยครับ เขือเทศกินไปแล้วครับ แซ่บครับ ครับ สำหรับท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปของผมแล้ว ถ้าถูกใจคลิปของผมในแนวเฮ็ดของผมนี่ ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้อมหน่อยเด้อครับ หรือถ้า อยากจะบอกอิหยังให้ปรับเปลี่ยนแบบใดก็คอมเมนต์บอกบ่าวต้อมได้เด้อครับ ในคอมเมนต์เดี๋ยวบ่าวต้อมสิเข้าไปอ่านไปตอบทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็ ต้องจากลาพี่น้องไปก่อนนะครับ จากลาท่านผู้ชมไปก่อน คลิปหน้าสิพากันอีหยัง ก็กดติดตามไว้ครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ